ว่ากันว่าความพยายามจะนำมาซึ่งความสำเร็จ การทำฝันให้เป็นจริงได้มันช่างน่าภูมิใจและมีความสุข แต่เส้นทางสู่ความฝันที่สวยงามอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเช่นเดียวกับพวกเธอที่กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด และต่อจากนี้เป็นต้นไป นี่คือเรื่องราวของพวกเธอกว่าจะมาเป็น BlackPink วาย จี Entertainment ค่าย top three ของเกาหลีที่ได้สร้างไอดอลชื่อดังมากมายที่เป็นที่รู้จักเป็นทั่วโลก ภายในตึกนี้เป็นที่อยู่ของเหล่าเด็กฝึกหัดผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝัน พวกเขาฝันว่าสักวันเขาจะได้ยืนอยู่บนเวทีเช่นเดียวกับรุ่นพี่ของพวกเขา แต่ก็นะที่นี่ วาย จี การที่ วาย จี จะให้ใครสักคนเดบิวต์แต่ละทีก็ไม่ได้ง่ายเลย โดยเฉพาะกับเขาคนนี้ ยางฮยอนซอก ประธานค่าย วาย จี ว่ากันว่าเขาเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ มีความมั่นใจตัวเองสูง บางครั้งก็ติดนิดๆขี้โม้หน่อยๆ เพราะแบบนี้เขาจึงไม่ปล่อยให้อะไรๆผ่านไปได้ง่ายๆ เด็กฝึกหัดที่นี่จึงต้องแข่งขันกันอย่างดุเดือดไม่ต่างจากรายการ Survival ที่เราเห็นตามทีวี ที่นี่เด็กฝึกหัดทุกคนจะต้องซ้อมอย่างหนักแทบทุกวัน และในทุกๆเดือนก็ต้องถูกประเมิน เมื่อวันนั้นมาถึงมันก็จะเป็นวันที่จะตัดสินว่าใครควรอยู่ต่อและใครต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไป เจนนี่ อายุ สิบหก ปี เข้ามาอยู่ วาย จี สิงหาคม ปี สองพันสิบ ลิซ่า อายุ สิบห้า ปี เข้ามาอยู่ วาย จี เมษายน ปี สองพันสิบเอ็ด จีซู อายุ สิบเจ็ด ปี เข้ามาอยู่ วาย จี กรกฎาคม ปี สองพันสิบเอ็ด โรเซ่ อายุ สิบห้า ปี เข้ามาอยู่ วาย จี พฤษภาคม ปี สองพันสิบสองพวกเขาคือกลุ่มเด็กฝึกที่จะถูกประเมินในวันนี้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่พวกเธอ วันนี้พวกเขาดูเข้มงวดกว่าทุกครั้ง คงจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ วาย จี กำลังวางแผนจะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ วันนี้พวกเขาได้ดูเคร่งขรึมเป็นพิเศษ แน่นอนวันนี้พวกเธอก็ทำได้ดีเช่นเคย จะว่าไปแล้วที่ผ่านมาเด็กฝึกหัดกลุ่มนี้ก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย พวกเธอเหมือนจะเป็นตัวท็อปของ วาย จี ซะด้วย เพราะก่อนหน้านี้ วาย จี ก็เพิ่งปล่อยคลิปพวกเธอสู่สาธารณชนไป เจนนี่เองก็กำลังจะมีผลงานร่วมกับ จี ดี อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ส่วนโรเซ่ถึงแม้เธอจะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ วาย จี ได้เพียงแค่ สองถึงสาม เดือน แต่เธอก็กำลังจะได้ร่วมงานกับ จี ดี เช่นกัน แม้แบบนี้ ว าย จี New Girl Group คงหนีไม่พ้นพวกเธอแน่ๆ ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึง พวกเธอคือกลุ่มที่ วาย จี คัดสรรมาอย่างดี ว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่าย พวกเธอกำลังจะได้เป็นศิลปินเต็มตัวเร็วๆนี้ เย่ ในที่สุดความฝันของพวกเธอก็กำลังจะเป็นจริง ไม่เสียแรงที่สู้และพยายามมาอย่างหนัก พวกเธอฝึกซ้อมตั้งแต่เช้าจนถึงตีสอง โรเซ่ที่เข้ามาในทีมช้าสุดก็ซ้อมคนเดียวต่อจนถึงเช้า เพราะกลัวจะตามเพื่อนไม่ทัน เจนนี่ถึงแม้จะเข้ามาเป็นเด็กฝึกนานสุด แต่เธอก็ต้องอยู่กับความกดดันที่ต้องเห็นเพื่อนๆที่ฝึกด้วยกันมา ออกไปทีละคนทีละคน ลิซ่าต่างชาติเพียงคนเดียวของค่าย เธอพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลย และค่ายเองก็ไม่ให้เธอพูดภาษาอังกฤษเลย เพราะอยากให้เธอพูดเกาหลีได้เร็วๆ เธอจึงต้องเอาความสามารถเข้าสู้ส่วนจีซู เธอมีทักษะที่น้อยกว่าคนอื่น เธอจึงมักโดนตำหนิอยู่บ่อยๆ แต่เธอก็ไม่เคยท้อ ฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ นั่นจึงทำให้เธออยู่มาถึงตอนนี้ได้ วาย จี ปล่อยภาพจีซูสู่สาธารณะเป็นคนแรก เธอได้รับการยืนยันเปลี่ยนสถานะจากเด็กฝึกเป็นศิลปินเต็มตัว ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบสาม เจนนี่คือสมาชิกคนที่สองที่ถูกปล่อยภาพและได้รับการยืนยันว่าจะเป็นศิลปินคนต่อไป การที่ วาย จี ได้เริ่มปล่อยภาพพวกเขาทำให้แฟนๆต่างพากันตื่นเต้นกันใหญ่ และตั้งตารอคอยที่จะเห็นพวกเธอได้เดบิวต์จริงๆสักที แต่ เมื่อเวลาผ่านไป วันแล้ววันเล่าโฉมหน้าสมาชิกคนต่อไป รวมถึงวันเดบิวต์ของพวกเธอก็ดูเหมือนจะเงียบหายไป และสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ๆ วาย จี เกิดเปลี่ยนแผน พวกเขาพักการเดบิวต์ของพวกเธอไป และตัดสินใจเดบิวต์บอยกรุ๊ปแทน เพราะอะไรน่ะเหรอ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้แน่ๆ ณ ตอนนี้คงกำลังมีใครบางคนที่รู้สึกเหมือนฝันกำลังสลาย วันที่เฝ้ารอมานาน สิ่งที่เตรียมไว้ อยู่ๆก็หายไป ฮ่า สุดท้ายก็ไม่เป็นอย่างที่คิด วันนี้พวกเธอกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ปีนี้ วาย จี ตัดสินใจจะเดบิวต์พวกเธอแน่ๆแล้ว ครั้งนี้ วาย จี เตรียมพร้อมมาก พวกเธอเริ่มปรากฏตัวสู่สาธารณะมากขึ้น เริ่มอัดเพลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะถ่าย เอ็ม วี ในเร็วๆนี้ ใกล้แล้ว สิ่งที่ใฝ่ฝันมันใกล้จะเป็นจริงแล้ว แต่แล้วดูเหมือนภาพจะฉายซ้ำกลับมาที่เดิม เมื่อวันเวลาผ่านไป ข่าวข่าวการเดบิวต์ของพวกเธอก็ยังไม่มีวี่แววอีกเช่นเคย ฮ่า หลายปีแล้วกับสถานะเด็กฝึกหัด พวกเธอเกือบจะได้เดบิวต์แล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นเด็กฝึกหัดอีกครั้ง กี่ครั้งแล้วที่พวกเธอต้องเจอกับความผิดหวัง ตอนนี้พวกเธอคงกำลังท้อแท้จนอยากจะถอดใจ แต่เมื่อลองนึกย้อนไป พวกเธอทนมาถึงจุดนี้ก็เพราะความฝันที่มั่นคง พวกเธอรู้สึกว่าเดินทางมาไกลแล้ว และก็คงจะถอยไม่ได้ และในที่สุดพวกเธอก็เลือกที่จะจับมือกัน เชื่อมั่นในกันและกัน ให้กำลังใจกัน ปลอบใจกัน และเลือกที่จะสู้ต่อไป ก็มีกันอยู่สี่คนนี่นา ยังไงก็ต้องสู้ไปด้วยกัน พวกเขาฝึกซ้อมต่อไปอย่างที่เคยเป็น ซ้อมและก็ซ้อม ซ้อมต่อไปเรื่อยๆ ฝึกร้องเพลงให้ดีกว่าเดิม เต้นให้หนักกว่าเดิม จนในที่สุด วันที่พวกเขารอคอยตลอด หก ปี สี่ ปี ก็มาถึง ไม่มีเลื่อน ไม่มีเงียบหายอีกต่อไปแล้ว พวกเธอได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการกับวงที่มีชื่อว่า BlackPink พวกเธอคือกลุ่มเด็กสาวที่มีความสามารถ มีสไตล์ที่แตกต่างจากเกิร์ลกรุ๊ปทั่วไป มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น รวมถึงการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ของค่ายดัง ทำให้พวกเธอกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบจนเป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับไปทั่วโลก